นั่นเดบาดตั้มอยู่หันถามให้ป้าแน่เอา
เออเดี๋ยวว่าถามให้ป้าคันป้าค้าใจ
มีหยังกันอยู่บ่ป้ากับหลานซุบซิบซุบซิบกันคือแท้
ผมถามเลยได้ป้า
ถามเลยถามเลย
ตั้มสิได้เมียเราบ่
ฮะแม่นหยังคือถามยังสั้นเว้าเลยหรือเว้าอีหลีนี่
บาดถามก็บอกบาดไปใส่แม่ตั้ม
สิได้เมียแล้วมันบ่ตั้มซื้อหยังผู้ใดบ้านใด
เดี๋ยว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 จริงจังกันบ่นี่สิได้เมียทั้งใดพากันเอาหยังมาเว้าคือเว้าแปลกๆแท้มื้อนี้
ปะโอว่ามึงพาผู้สาวมาบ้านเต็มเมื่อคืนแม่นบ่ปะโอ
แมนเสียงกิ๊กกักกิ๊กกักเลยเมื่อคืนนี่ตั้มผู้ใดบอกแม่มึงกันน่ะแม่สิซอยเบิ่งให้
ไปจองเป็นหมู่เจ้าบ่าวเด้อปะโอ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นตุเป็นตากันไปเบิดแล้วผู้ใดพาผู้ใดมาเมื่อคืนนี่คอยอยู่ในห้องผู้เดียวบ่มีผู้ใดอยู่นำ
เสียงสูงๆเมื่อคืนเสาเฟียงลูกพ่อใหญ่เสียงแม่นวะ
ป้าได้ยินเสียงแบบใดเมื่อคืนนี่
ป้าได้ยินเสียงจังวะแกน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 ไปจังซี่ล่ะ
ตั้มนี่อาบน้ำนอนตั้งแต่3 ทุ่ม 2 ทุ่มตั้มก็หลับเลย
นั่นนั่นนั่นบัดได้ยินมันเว้าคือจังป้าบ่
<laughs> ได้ยินอยู่ป้าป้าบอกนี่ล่ะมันอาบน้ำ3 ทุ่ม 2 ทุ่มมันหลับไม่ได้ยังไงวะ
โอ้ยสาวสาวหมูเจ้าสองคนน่ะเว่าอิหยังกันดอกว่าบ่มีหลักฐานไปไปแยกย้ายแยกย้าย
ไผว่าบ่มี
ป้ามีหลักฐานอยู่บ่
มีล่ะเนาะจังได้ผู้หญิงก็อยู่น้ำมันคักๆเมื่อคืนนี่
มีหยังอีกผู้ใดสิมาอยู่น้ำข่อยอยู่นี่ผู้เจ้าบ่แล้วกันดีอยู่นี่เหรอ
มึงว่ามึงอยู่ผู้เดียว และเสียตัวนี้กับส่งตัวนี้มันมาได้จังใด
หวีอันนี้อยู่ในห้องบักตั้มบ่ป้า
แมนอยู่ในห้องมันเลย
เชอรี่มันบ่ได้เอากลับนั่นน่ะแม่
นั่นนั่นนั่นมันหลุดปากออกมาละบัดหูว่าบ้านเฮาผู้ใดซื้อชาลี
เชอรี่บ้านเฮาบ่มีเด้อป้าแสดงว่าผู้สาวจากบ้านอื่น
อุ้ยลูกไผ่กูสิซื้อชาลีซะวะ
โอ้ยปากเนาะปากเพิ่นก็เลยสิคิดไปไกลก็เก่าอีกเอ้าเว้าก็เว้าข่อยสิเว้าความจริงให้หมู่เจ้าฟังเอง
นานมันสิเว้าแล้ววัดกูสิได้ลูกไผ่กูสิได้อุ้มหลาน
ป้าป้าป้าให้ข่อยเป็นหมู่เจ้าบ่าวเด้อ
ได้ได้ได้
ข่อยสิพาเจ้าของเสียกับส่งตัวนี้มาหมู่เจ้าจังสิได้ฮู้ว่าเขาเป็นไผหมู่เจ้าสองคนหันหลังไป
แสดงว่ามันเสียงไว้น้ำมูนี่ได้ดิอุ้ยบาดบาดหัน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 เข้ามาละบอกได้ตาม
อยากเบิ่งเด้อยากเบิ่งเด้
เอานับ1 ถึง 3ละหันมาพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม
น้องเชอรี่ว้า
เชอรี่หวัดดีค่ะ
พะพะพะไผไผนี่
เชอรี่หรือบักหมี่เนาเฮ้ย
ส่งกับเสียตัวนั่นน่ะของหนูเองค่ะแม่คืออยากรู้คักแถว่าเป็นไผหนูว่าเสียไว้เปิดโตงานบวชว่าสั่น
บาดบาดนี่นี่บอกเชอรี่
ข่อยว่าแมนเด้อป้า
และเสียงห้องแกนแกนมือคืนนี่เสียงผู้ใดสั่น
อยากรู้อยากเห็นไปเบิดสุอยางอยากรู้อีกแล้วอ่ะคันอยากรู้หนูก็สิจัดให้ฟังเด้อแม่นางเชอรี่ร้อยเอ็ดมิดแกน
บาดบาดพาป้าขึ้นไปทางเฮียนซับป้าบ่เป็นตาอยู่
ข่อยคือสิบ่ได้เป็นแล้วเนาะหมู่เจ้าบ่าวนี่
ก็เป็นหมู่เจ้าสาวสติสั่น
ได้ได้อล่ะป้า